ย้ำๆกันให้ฟังเลยนะคะ ตามสภาพเก่านอกที่เก็บรั่วซึมให้เช็คระบบให้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ น้อยครั้งแต่ไม่น้อยหนนะคะ ที่เราจะเห็นนะคะ รีวิวเพลาเดียวนะคะ อันนี้เป็นตามสภาพเก่านอกและแน่นอนว่าเพลาเดียวดูง่ายๆ คือล้อเขาจะเล็กๆนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นแต่คือหมายถึงว่าตัวระบบคานนะคะ แล้วก็ตัวล้อนะคะ จะเล็กกว่าตัวที่เป็น2เพลาและแน่นอนจะไม่มีตัวเพลากลางนะคะ อย่างคันนี้ 6,600 เก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ เป็นปั๊มแบนหรือเป็นปั๊มเรียงนั่นเองปี4สูบและพิเศษนะคะ คันนี้เป็นเสื้อลายด้วย ส่วนมากเราจะเห็นเป็นเสื้อเรียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น T3 T5 T6 นะคะ บางครั้งเราอาจจะเคยเห็น T7 ใครมีบ้างโชว์กันหน่อยสิส่วนคันนี้นะคะ แน่นอน 6,600 พิเศษกว่าเดิมอีก เป็นตู้มานะคะ ซึ่งเกียร์กลางนะคะน้อยมากนะคะ ที่จะมีตัวเขาเรียกว่าตู้แอร์แบบนี้มานะคะ เกียร์กลางเห็นได้นะคะ จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ อันนี้คือเดิมๆ ซึ่งสามารถทำแอร์ได้นะคะยางหน้านะคะ เดี๋ยวเราวนไปนิดนึงที่บอกว่าดูเหมือนจะใหญ่ก็เพราะว่าเขาเป็น 1,000-16 ค่ะ เขาเลยดูใหญ่ขึ้นมานะคะ ส่วนด้านหลัง เป็นเดิมๆของเขานะคะ เป็น 16.9 16.9อ๋อไม่ใช่ค่ะ 13.638 นะคะ อันนี้เป็นเดิมๆ ซึ่งยางพอได้แม้จะเป็นรายงานนิดนึงแต่เป็นยางบางมานะ วนไปด้านหลังนิดนึงตามสภาพคันนี้มีขอลากท้ายและ ตัวชุดลากมาเลยนะคะ มีจำตูดพิเศษแบบใหม่ไป ซึ่งดูได้ว่า เพลาเดียวก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ตัวที่เป็นกระบอกช่วยยกแต่ถามว่าติดตั้งเพิ่มได้ไหมตอบเลยว่าได้นะคะ กระจกนะคะเป็น2ชิ้นที่ยังไม่เรียบร้อย เราสามารถติดตั้งให้ได้นะคะ เรียกว่าตามสภาพก่อนออกนะคะ ก็คือจะมีเช็ครั่วซึมให้แล้วก็จะเก็บนะคะ งานส่วนที่เราเห็นกลับเข้าไปให้ คำว่าเช็คสภาพก็คือมีเช็ครั่วซึมให้นะคะ เช็คระบบแล้วเราลองระบบได้เลย เรียกว่าถ้าเรามีผ่าน3หรือผ่าน7ก็คือเอาไปต่อเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ทันที แต่เรามาฟังก่อนสิหน้าตาแบบนี้นะคะ ตามสภาพเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยที่เก็บรายละเอียดเบื้องต้นเบื้องใจ เสียงเขาเพราะเครื่องเขาเป็นยังไง ตามกันเลยค่ะ นิ่งๆ ย้ำๆกันให้ฟังเลยนะคะ ตามสภาพเก่านอกที่เก็บรั่วซึมให้เช็คระบบให้ไฟมาอะไรมาพร้อมนะคะ ไปดูด้านหลังกันนิดนึง ว่า PTO โอเคไหมไฟเรียบร้อยนะคะ ขอ PTO หน่อย นี่ เลิศหรูอลังการ PTO ใช้งานเดี๋ยวได้งานได้ปกตินะคะไฮดรอลิกนิดนึง ยกขึ้นได้ขึ้นลงได้ปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเกาะรถจะออกนะคะ เราจะลงผ่าน3หรือไม่ก็ผ่าน7กันเลยนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติไม่ใช่ลองลอยๆแบบนี้นะคะเราลองขับกันก่อนเลยดีกว่า ว่าเกียร์เข้าได้อะไรเป็นยังไงบ้างนะคะเฟี้ยวฟ้าวแบบเพลาเดียวนะคะ 6,600 นะคะคันนี้เกียร์กลางแน่นอนว่ามีตู้มานะคะ ตู้ด้านหลังก็คือจะต้องมีการเก็บกระจกด้านหลังนิดนึงแล้วก็สามารถทำแอร์ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฮิปจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวอ่ะ ความเฟี้ยวฟ้าวของเขาแน่นอนว่าซอกแซกอะไรได้ทุกอย่างนะครับ นี่มาลองรถกันได้เลยนะคะเพราะเราคือช.ด่านช้างนะคะอยู่อำเภอด่านช้างนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ย้ำนะเราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยครับ 6,600 ครับ เป็นไงบ้างคะเพราะๆหวานๆแบบนี้นะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ เราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เบื้องหลังเบื้องใจเขาเป็น 6,600 นะคะ แน่นอนว่าเป็นเกียร์กลางและพิเศษมีตู้แอร์นะคะ สามารถติดตั้งแอร์ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวนี้คันนี้นะคะ เขาเป็นสีเดิมๆที่ค่อนข้างหล่อเลยนะคะ แล้วก็เสียงเครื่องอย่างที่ได้ยินไปเพราะแน่นอนนะคะ อยากให้มาหานะคะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะเหงาเงาเบื่อๆนะคะ เข้า TikTok เราได้นะคะ IG เราก็มีนะอ้อลูกค้าบอกว่าถ้าอยากได้ภาพนิ่ง เข้าไปที่ Facebook ได้นะคะ ขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็สามารถสอบถามคันอื่น ๆ ได้เช่นกันนะคะ ส่วนไฟล์อะไรนะคะ จะเป็นช.ด่านช้างขายอะไหล่รถไถฟอร์ดเครื่องอัดฟางนะคะ ซึ่งพวกเรานะคะก็จะทำการจันทร์ถึงเสาร์เหมือนกันนะคะทำไมต้องย้ำว่าเราอยู่ด่านช้าง แล้วก็เปิดทำการตามวันเวลาที่บอกไป เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนพลาดไม่เจอพวกเรานะคะ ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว 6,600 เพลาเดียวตามสภาพเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ